ปัญหาโลกแตกมาอีกแล้วนะครับ เรียกง่ายๆว่ามากันไม่หยุดไม่หย่อนเนาะเอาล่ะเดี๋ยวผมจะคุยในส่วนของประเด็นนี้เลยแล้วกันนะครับว่า sup กับ overboost ทำอะไรก่อนดี และในส่วนของ sup เนี่ย ทำแท็กด้วยเลยดีไหมหรือไปทำทีหลังประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะตอบทั้งหมดเลย และผมจะตอบตั้งแต่ต้นคลิปตรงนี้เลย ส่วนใครทราบแล้วปิดคลิปนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะมีปัญหาคือมือใหม่กับมือเก่าที่ไม่ได้ศึกษา มีแค่สองกลุ่ม แต่คนที่ศึกษามาแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะรู้ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอสรุปเลยนะครับ การปั่น หนึ่ง คุณไม่ต้องเลือก เพราะคุณได้ทั้งคู่ โอเคไหม ไม่ว่าจะเป็น sup หรือ overboost สองครับ คุณเติมหรือไม่เติม เอาละทีนี้มันมีปัญหาคือคำว่าเติมเนี่ย เติมอะไรนะครับ เติมในส่วนของ challenge ครับ คำถามผมมีเท่านี้ challenge หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อสัปดาห์ หนึ่งเดือนคือ หกร้อย บาท คำถามผมมีเท่านี้ เติมหรือไม่เติม ชัดเจนยังคำว่าเติม เติมเท่าไหร่ เติมถึงเมื่อไหร่อะครับ ถ้าเติมหนึ่งปีก็อีกแบบหนึ่ง ถ้าไม่เติมเลยอีกแบบหนึ่ง เติมครึ่งเดียวก็อีกแบบหนึ่ง มันแยกกันหมดนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆตอบกับตนเองก่อน เติมหรือไม่เติม โดยผมจะพูดแนวเติม หกร้อย ต่อเดือนเนี่ยหนึ่งปี เจ็ดพันสองร้อย บาท สิ่งที่คุณจะได้คือซับ ทุกสี หนึ่งร้อยหกสิบ โดยที่คุณจะมีแท็กเต็มแบบนี้ด้วย ผมสรุปเอาแบบนี้ก่อนเลยนะ แท็กเต็มอย่างนี้ทั้งหมด สาม สีภายใน หนึ่ง ปี ไม่รวมสีดำและขาว เพราะตัวละครมันเพิ่งมา อันนี้ไม่รวมนะครับ ถ้ามี สอง สีก็บวกเพิ่มมาอีกประมาณสัก แปด เดือน อ่า หนึ่งสีมันทำสี่เดือนครับสำหรับคนเติมนะ ถ้าไม่เติมเลย หนึ่ง ปีต่อสี ชัดเจนก่อนนะ ผมสรุปเอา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 ตรงนี้ให้เคลียร์ก่อนนะ ภายใน สองถึงสาม นาทีแรกเนี่ย ถ้าเติม หนึ่ง ปี หนึ่งร้อยหกสิบ ทุกสี ถ้าไม่เติมเลยได้สีเดียว หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าคุณเอาแท็กเต็มแบบนี้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือสูตรที่ผมทำภายใน หนึ่ง ปีไม่เติม ไม่เติม แต่คุณจะได้ซับหนึ่งร้อยหกสิบ แต่แท็กคุณจะไม่ได้แบบนี้ มันมีแค่หลักสูตรมีอยู่เท่านี้ ส่วนที่เหลือเพื่อนๆไปเลือกเอา เพราะมันสุดท้ายอยู่ที่คุณเติมหรือไม่เติม โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะมาขอเล่าเป็นรายละเอียดเลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้เข้าใจ แต่การอธิบายผมจะแยกก่อน โดยคุณเติมหรือไม่เติมเนี่ย ผมถามคำนี้ก่อน ถ้าเติม คุณจะจัดตัวละครแบบนี้ ถ้ามีเอามาใส่ และเอาแท็กแบบนี้ให้ครบเลยตั้งแต่ต้นได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้วันนี้ สัปดาห์หน้า เดือนหน้าไม่ได้ แต่เอามาใส่ก่อนได้ครับ เช่นสมมติว่าอ่าอย่างตัวละครเนี้ยอ่ะสมมุตินะ ตัวเนี้ยสมมุติว่าเวลแปดสิบอยู่ หรือว่าตัวละครเนี้ยแปดสิบยังไม่ร้อย หรือไอ้ตัวละครนี้ก็ปั่นอยู่ยังไม่ร้อย คุณก็ต้องเอามาใส่ไว้ก่อน แต่ไม่ใช่ว่าจะเล่น เพราะมันยังไม่ร้อย ชัดเจนนะครับ อันดับสองคือคุณต้องมีเหรียญด้วยเนาะ อันนั้นช่างมันผมจะไม่พูดถึงเหรียญนะ และอันดับต่อมาหลังจากที่คุณจัดได้แล้ว คุณก็เอาตัวละครที่คุณจะเล่นมาใส่ได้เลย เช่น สมมุติว่าคุณจะเล่นอย่างเงี้ย สมมุตินะ ปุ๊บ auto และเล่นแม่งไปก่อนเลย วันที่เหลือคุณก็แค่ไปปั้นตรงนี้ จบ อันนี้คือคำแนะนำนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกแล้วว่า อันนี้ผมต้องออกตัวก่อนนะ ถ้าสายเติมเมื่อกี้บอกแล้วทำอย่างนี้ และเติมตามตัวละครไล่ได้เลย ทำไมเหตุผลเป็นดังนี้ครับ มันใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ สามถึงสี่ เดือนต่อหนึ่งสี เหตุผลก็เพราะว่า อันเนี้ยมันติดปัญหาเรื่องเงินครับ เรื่องเงินก็คือเงินตรงเนี้ย และเราต้องลง challenge ซึ่ง challenge หนึ่งรอบคุณทำได้แค่หนึ่งสีเท่านั้น หมายความว่าถ้าคุณจะทำครบ สิบ ตัว ใช้ประมาณ สิบ สัปดาห์ครับ ชัดเจนตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมเข้ารายรายละเอียดแล้วนะ ถ้าเติมภายใน สิบ สัปดาห์ ก็อย่างที่ผมพูดไง ประมาณ สาม เดือนนี่แหละ เอาเฉลี่ย สามถึงสี่ เดือน เพราะระหว่างนั้นเดี๋ยวมันอาจมีตัวละครใหม่มาบ้าง นู่นนี่บ้าง ซึ่งเงินคุณอาจจะไม่พอ ดังนั้นเนี่ย มันเลยทำอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนต่อต่อสีไง ผมเลยนับว่า หนึ่ง ปีไปเลยจบ จะได้เข้าใจตรงกัน ทุกๆ สี่ เดือนคือ หนึ่ง สีนะครับ อันนี้คือคำตีเลขกลมๆ จะได้ไม่งงนะ อันเนี้ยถ้าเติมคุณก็ไล่ตามเนี้ย ไล่ หนึ่ง สอง ก็อัพตามเนี้ย พอครบเสร็จมันก็จะได้ซับนู่นนี่นั่นก็ว่าไป แต่ยังไม่นับ overboost นะครับ อันนี้คือสูตรที่เพื่อนๆหลายๆคนทำกัน บอกว่าหลายๆคนและรวมถึงผมด้วยในตอนแรก แต่ผมดันไม่ได้เติม ผมจะบอกจุดพลาดเลยถึงขั้น ไอ ดี พังและซื้อ ไอ ดี เนี้ยมาซื้อ ไอ ดี ใหม่นะครับ พังตรงไหนคือผม เมื่อกี้ผมย้ำและเติมหรือไม่เติม ประเด็นคือผมไม่เติมเว้ย แต่ผมเสือกเล่นแบบนี้ ดังนั้นหมายความว่าไอ้ที่เราเห็นก็อยู่ตอนเนี้ยที่ผมพูดเมื่อกี้สี่เดือนน่ะ ผมใช้เวลาหนึ่งปีครับ โดยซับตรงเนี้ยผมได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบ ชัดเจนยังหนึ่งปีนะ เล่นครบหนึ่งปีอ่ะได้สีเดียว และปัญหาของมันคือใช่ครับหนึ่งร้อยหกสิบถือว่าซับเยอะละ แต่ประเด็นคือตัวละครน่ะมีเล่นหรือเปล่า สมมุติว่าถ้าผมมีเอาผมเล่าเป็นแต่ก่อนเนาะ ผมมีเป็นอาคาครับ แล้วผมเล่นอาคาคู่ยามาโตะแบบนี้ อันนี้คือแต่ก่อนนะผมเล่นอย่างนี้ครับ แล้วทีเนี้ย patch ลูฟี่มาครับ ปัญหาคืออาคาผมทำไว้สีเดียว แล้วลูฟี่มาลูฟี่สีอะไรครับ สีน้ำเงินครับ ใช่ฮะ อาคากูเล่นไม่ได้เลยอะแต่พอผมไปสีน้ำเงินปุ๊บผมไม่ได้ปั่นเลยนะ ซับตรงเนี้ยแม่งแค่ร้อยสี่สิบ แถมตัวแถมตัวลูฟี่กูก็ไม่มีด้วย แต่ถึงแม้ว่ามีซับแม่งก็ร้อยสี่สิบก็ไม่ควรหยิบลงเล่นอยู่ดี เพราะมันจะกากมากครับ ตัวละครไหนก็กาก ยกเว้นโรเจอร์ เพราะอะไร เพราะไอ้โรเจอร์เนี่ยมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์มาเล แต่แต่แต่มันก็บางอยู่ดีอะแทนแทนที่มันจะโดนตีเข้าดอกละร้อยอะมันก็โดนดอกแล้วแบบเกือบพัน แต่มันก็ยังเก่งกว่าตัวอื่นๆ เพราะตัวละครมันเก่งไง แต่ถ้าตัวละครที่มันไม่ได้เก่งล่ะ ดับง่ายมาก อันนี้เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ถือว่าผมบอกจุดที่ผมพลาดเนาะ แล้วทีนี้ผมจะอธิบายสูตรของผม ผมเล่นยังไงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างก่อนว่าไอตอนนี้มันเป็นกรณีพิเศษ ถือว่าอัปเดตไปเลยก็ได้ เนื่องจากว่าตอนนี้หลายๆคนน่ะน่าจะเล่นเป็นโรเจอร์ ผมอยากให้เพื่อนๆไปเลือกคู่สีที่เพื่อนๆเล่นกันก่อน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆเล่นแบบนี้ ผมก็จะบอกว่าเพื่อนๆสิ่งที่ต้องทำเนี่ยผมสรุปก่อนนะอันนี้เข้าสูตรผมแล้วนะเอาสองกับสามดาวเล่นไปก่อนครับเป็นซับแบบเนี้ยไปก่อนเพราะผมเล่นอย่างนี้มาจริงๆนะ ผมจัดอย่างนี้เลยเว้ยเออสองกูขอแค่สองสามดาวอ่ะกูจัดยัดแม่งให้หมดอ่ะ จัดอย่างนี้เลยทำไมก่อนเพราะว่าอันดับแรก คนไม่เติมคุณจะได้ในส่วนของบูธตรงเนี้ย ถ้าไม่เติมนะสามสัปดาห์สี่ดาวได้หนึ่งตัว แต่สำหรับสองกับสามดาวหนึ่งสัปดาห์คุณจะได้หนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งเรื่อยๆเลยครับสิบสัปดาห์เท่ากันคุณจะได้ไอ้สองสามดาวเนี้ยแน่ๆสองครับในส่วนของเงินครับใช้ทรัพยากรน้อยกว่าสามครับในการอัพของเศษตัวละครต่างๆตรงเนี้ย เนี่ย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 ตรงเนี้ยมันใช้ น้อยกว่าด้วย ครับมันเก็บง่ายกว่ามันแลกง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยหนึ่งตัวมันใช้เบ็ดเสร็จอยู่ที่เท่าไหร่คุณลองดูนะหนึ่งร้อยสิบเองเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช้อยู่แค่หนึ่งร้อยสิบเท่านั้นนะเท่านั้นเองนะครับยันสุดเนี่ยไอ้สามดาวขั้นหนึ่งกับขั้นสองเนี่ยแต่ทีเนี้ยเราลองไปดูตัวละครสี่ดาวกันบ้างเมื่อกี้หนึ่งร้อยสิบนะครับอันเนี้ยคุณลองดูนะ ห้าร้อยห้าสิบมันมากกว่าห้าเท่าครับเรื่องทรัพยากรอ่ะมันเลยไม่ได้ครับเข้าใจยังเออมันเลยใช้เวลาเป็นหนึ่งปีไงแต่ว่าอ่ะทีเนี้ยสูตรผมเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกแล้ว เล่นสีไหนอัพสีนั้นก่อนหรือว่าถ้าคุณเล่นเป็นคิดรอคุณก็ไปทำสีน้ำเงินก่อนเพื่อที่ว่าให้ซับมันขึ้นเยอะ แค่นั้นเองแค่นั้นเองนะครับเนี่ยจากนั้นก็กดเลยปึ๊บ ประมาณนี้ เป็นประมาณนี้นะครับสรุปง่ายๆเลย อัพสองกับสามดาวไปก่อนเหตุผลเพราะคุณก็จะได้ทั้งซับก็คือขึ้นด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีหลายๆคนบอกว่าไอ้สามดาวอ่ะซับมันเยอะกว่าตรงไหนผมก็จะเอาให้ดูสำหรับคนที่ยังไม่ทราบด้วยแล้วกันนะ คุณเห็นไหมว่าอันนี้เป็นตัวละครสามดาวนะครับ สีน้ำเงินเห็นไหมว่าได้ สิบหกจุดแปด ย้ำ สิบหกจุดแปด นะครับทีนี้ผมเอาตัวละครสี่ดาว Legend อี เอ็กซ์ ค่าเท่ากันนะ เห็นไหมครับว่าได้แค่ สิบหกจุดหนึ่ง ซับ ได้เยอะกว่านะครับ ซับสามดาวได้เยอะกว่าเอาทีนี้เดี๋ยวผมขอกลับไปส่วนของ ตัวละครสองดาวบ้างนะครับว่าเอ้ยแล้วอย่างเงี้ยไอ้สองดาวอ่ะซับมันเท่าไหร่วะ ผมใส่แทนเลยนะบึ๊บ สิบห้าจุดแปด หมายความว่า สิบห้าจุดแปด บูตตัน กับสามดาวบูตตันมันจะออกครึ่งๆก็คือประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสี่นั่นเองครับที่เพื่อนๆจะได้นะหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับ โอเคเก็ตไหมอ่ะทีนี้ผมลองเอาสีอันนี้ออกอันนี้เข้าแทนนะครับ ลองดูนะ อันเนี้ยเห็นป่ะหนึ่งร้อยหกสิบแปดเยอะกว่าที่ผมจัดเจ็ดแท็กด้วย เยอะกว่านะเจ็ดแท็กอยู่ประมาณเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเห็นป่ะแต่ว่าถ้าเราเอาเน้นซับอยู่หนึ่งร้อยหกสิบแปดดังนั้นหมายความว่าสามดาว เยอะ ซับเยอะแต่ Overboost มันมาด้วยไงเมื่อกี้ผมบอกแล้วถ้าคุณทำสองดาว Overboost คุณอ่ะมันก็จะได้ตรงเนี้ยติดมาอยู่แล้ว ดังนั้นผมเลยบอกตั้งแต่ต้นว่าไม่ไม่ต้องเลือกครับแล้วอย่างบางคนอ่ะอ่าอันนี้เอารูปขึ้นให้ดูเนาะมีคนโพสต์เนี่ยใส่สองเหรียญเนี้ยได้เท่ากับ Overboost ไอ้นี่เลยผมงงมากคือแบบ ที่ผมงงอ่ะผมไม่ได้เถียงอะไรนะเนื่องจาก Overboost หลายท่านอาจจะไม่ทราบคือมันบวก ทั้งหมดใน ไอ ดี ทุกตัวนะครับแต่ที่เขายกตัวอย่างมาเนี่ยคือมันแค่เป็นในส่วนของโจมตีเท่านั้น ย้ำดีๆก่อนตรงนี้นะนี่ผมยังไม่รวมกับว่าซับเมื่อกี้ที่เอาให้ดูอ่ะมันได้เพิ่มไปด้วยคือมันเพิ่มทุกอย่างใน ไอ ดี ตรงนั้นน่ะผมว่าไม่มีใครเถียงเว้ยว่า Overboost มีมันดีกว่าคุณตอบตรงนี้ก่อน เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะ Overboost มีหนึ่งร้อยกับไม่มีอันไหนดีกว่า ตอบกับตัวเองก่อน ถ้าบอก Overboost หนึ่งร้อยดีกว่าก็ก็ทำสองอย่างสิทำไมต้องเลือกผมงง เก็ตนะผมงงมากอ่ะทีนี้มันมีอีกสูตรหนึ่งอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นว่าคนเติมถ้าเอาแบบอย่างเงี้ยแล้วจัดอย่างเงี้ยหกแท็กเจ็ดแท็กแล้วเล่นอย่างเงี้ยสี่เดือนได้หนึ่งสีอ่ะ ถ้าใครทำแบบนี้คุณจะไม่ได้ Overboost เลยนะครับ บางคนบอกก็นี่ไงทำซับก่อนแต่เมื่อกี้ผมก็บอกแล้วไงทำสองก็สามดาวอ่ะ ก็ได้เหมือนกัน ครับซับได้เหมือนกันใช่ครับแท็กมันไม่เต็มแต่ไม่ใช่หมายความว่ามันมันเล่นไม่ได้นะครับ งงไหมและได้ทีเดียวมันได้ทุกสีด้วย ที่เหลือเพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจกันเอาเนาะเดี๋ยวผมจะสรุปสูตรอันนี้คือสูตรของผมเองนะครับเอาสองกับสามดาวเล่นก่อนโดยเราจะทำจากสีที่เราเล่นเป็นหลักหรือถ้าใครเล่นโรเจอร์คู่แบบนี้ก็เอาสีเขียวลงมาใส่แทนน้ำเงินแค่นั้นเองเอาสีที่เราเล่นเป็นหลักก่อนนะครับหลังจากลูฟี่เสร็จอ่ะสมมุติว่าคุณเล่นคิดรออีกตัวหนึ่งคุณก็ทำสีน้ำเงินตามเสร็จตามด้วยสีแดง ก็ได้ไล่เป็นสีสีไปนะครับแล้วอัพถึงไหนอัพถึงจนกว่าตัวละครมันจะไม่มีให้อัพสองกับสามดาวนะก็คือเอาแม่งให้ให้ตันแบบให้ตันกันจนแบบนี้เลยครับเดี๋ยวมีคนถามว่าแล้วผมต้องอัพถึงเลเวลเท่าไหร่ผมจะสรุปอย่างนี้เลยครับ สำหรับใครที่เลเวลต่ำกว่าหกสิบ ไปทำสองกับสามดาวไม่มีอะไรต้องคุยครับถ้าสำหรับผมนะเหตุผลทำไมเพราะเงินของคุณมันใช้ไม่พอ ให้ตายก็ไม่พอผมปั่นมาเนี่ย ไอ ดี เนี้ยสองปีแล้วคุณเห็นเงิน สามแสนไหม เงินเพิ่งเริ่มเหลือหลังจากปั่นมาสองปีแล้วคุณเล่นยังไม่ถึงสองปีคุณคิดได้ยังไงว่าเงินของคุณจะเหลือผมยังไม่เหลือเลยยกเว้นบางคนนะครับอาจจะไปในส่วนของด่านโซโล่นะครับแล้วก็เนี่ยฆ่าบอสเนี่ยเข้าฆ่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 าปั่นอันนั้นได้อันนั้นปั๊มได้ผมผมผมเข้าใจนะปั๊มได้ ก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันก็อาจจะไวกว่าผมสักปีนึงสำหรับคนที่ปั้นเอ้ยที่ปั่นนะแต่ปั่นกันโอ้โหอุตลุดเลยอ่ะก็แล้วแต่ผมขี้เกียจนะผมไม่ได้ขนาดนั้นก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะสรุปให้ครบๆนะครับสำหรับซับ Overboost หรืออะไรก่อนดีเดี๋ยวผมสรุปอีกทีนะครับเหตุผลที่ผมแนะนำทำสองกับสามดาวเพราะว่ามันประหยัดทรัพยากรเอากันหลักๆเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกอ่ะ มันแค่เศษสามดาวถูกไหมแต่เมื่อกี้ผมยังไม่ได้พูดถึงตัวเงินนะครับ เพราะมันมีในส่วนของตัวเงินมาบวกด้วยยกตัวอย่างนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างเรื่องเงินนะคือเรื่องเงินน่ะผมมองว่าเป็นเรื่องใหญ่กว่านะครับเรื่องเงินใหญ่กว่าเรื่องพวกเศษอีกเพราะว่าเงินมันหายากจัดๆแต่ถ้าผมทำ overboost อยู่เงินก็อาจจะไม่พอเนาะคุณลองดูครับ boost สามอันนี้ตัวละครสี่ดาว Legend หรือว่า อี เอ็กซ์ เหมือนกันทุกตัวนะหนึ่งตัวใช้อยู่ที่หนึ่งล้าน คุณเห็นใช่ไหมเนี่ยอ่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นอ่าใช่ครับหนึ่งล้านต่อตัวนะ แล้วคุณคิดว่าไอ้หนึ่งล้านเนี่ยเก็บกี่วันเงินอะกี่วัน เห็นปะเงินเยอะแล้วนะนี่อันนี้เยอะแล้วนะ เพียบกูบอกเลยใช้โคตรเยอะเลยเอาละทีนี้เดี๋ยวผมจะขอไปที่ตัวละครสามดาวนะเพราะว่าสองดาวผมไม่มีตัวดังนั้นถ้าใครมีอยู่ก็ไปเช็คที่ ไอ ดี ตัวเองได้นะครับผมไม่มีนะเพราะว่าอัพตันไปหมดแล้วเลยเช็คให้ไม่ได้นะครับก็คือวิธีเช็คเนี่ยหลังจากอัพ boost สองตันคุณก็ไปแตะหลังสุดและดูที่เงิน เห็นไหมครับว่าสี่ดาวใช้หนึ่งล้านสามดาวใช้สาม สามแสนครับ ยอดเงินมันห่างกัน ชัดเจนยังปัญหาที่สุดของ ไอ ดี คือเงินให้ตายแม่งก็ไม่พอมันเลยเป็นปัญหาเนี่ยสมมุติถ้าตอนนี้ผมยังเติมทำ overboost อยู่เงินก็ไม่พอนะครับ ไม่พอจริงๆนะแม่งใช้โหใช้โคตรดุเลยเงินน่ะเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วสองสองดาวถ้าจะไม่ผิดมันใช้แค่แสนเดียวเห็นป่ะสองดาวแสนเดียวดังนั้นเรื่องทรัพยากรหรืออะไรต่างๆอ่ะ สองดาวมันเลยง่ายกว่าแล้วค่อยตามด้วยสามดาวพอสามดาวตันปุ๊บคุณก็ค่อยมาไล่ทำสี่ดาวซับแท็กอย่างเงี้ยเอาแบบเนี้ยแต่ตอนนั้น ไอ ดี ของเพื่อนๆอ่ะจะมี overboost มากกว่าหนึ่งร้อยไปแล้ว ชัดเจนยังและซับจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เคลียร์นะอ่ะหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบให้ได้ทุกอย่างผมสรุปให้หมดแล้วนะครับอ่ะก็เป็นประมาณนี้เนาะหากใครชอบก็จะทำตามผมก็ได้ใครไม่ชอบก็ไปเติมให้อีกแบบก็ได้แต่คุณจะไม่ได้ overboost นะที่เหลือก็ไปเลือกเอาเอง ไอ ดี ของคุณ ตัดสินใจเองเด้อ